จากโจทย์นะครับมดตัวหนึ่งเกาะอยู่ที่มุมมุมหนึ่งของกล่องลูกบาศก์ จากทั้งหมดนี้เดินบนผิวกล่องไปยังมุมที่อยู่ไกลสุด ด้วยเส้นทางเดินที่ใกล้ที่สุดห้าหน่วย ถามว่าลูกบาศก์นี้มีพื้นที่ผิวกี่ตารางหน่วย เราก็วาดรูปประกอบไปก่อนนะครับ ลูกบาศก์ ลูกบาศก์ก็คือมีความยาวด้านเท่ากันทุกด้านนะครับ คราวนี้มดอยู่ที่มุมมุมหนึ่งเช่นมุมนี้นะให้เป็นมุม A แล้วเดินบนผิวกล่องนะครับไปยังมุมที่อยู่ไกลสุดเนี่ยถ้ามุมไกลสุดคือตรงนี้นะคือมุม B เวลาเดินเดินบนผิวนะเนี่ยก็คือผ่านผิวด้านหน้ากับผิวด้านบนนะครับเนี่ยเพื่อไปตรงนี้จุด B เดี๋ยวเราจะคลี่นะครับ เราคลี่ เฉพาะด้านหน้ากับด้านบนนะ เนี่ยตรงด้านหน้านะ กับด้านบนนะครับ ถ้าเดินระยะใกล้สุดก็คือเนี่ยเดินเป็นระยะทางตรงนะครับเนี่ยทางตรงถึงจะใกล้สุดเนี่ยถ้าไม่ตรงก็คืออย่างเงี้ยจะไกลกว่า นะแล้วเราก็มองเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับเนี่ยตรงนี้นะ ระยะใกล้สุดโจทย์บอกมาว่าคือห้า แล้วก็กำหนดความยาวด้านของกล่องนะครับให้เป็น x เพราะตรงนี้เป็น x ตรงนี้ x ตรงนี้ x เพราะรวมกันเป็น สอง x แล้วตรงนี้เราก็ใช้พีทาโกรัสนะครับ ด้านตรงข้ามฉากนะครับยาวสุดเนี่ยก็คือห้ายกกำลังสอง จะเท่ากับด้านที่เหลือนะครับยกกำลังสองบวกกัน ห้ากำลังสอง ยี่สิบห้า ตัวนี้กระจายกำลังสองเข้าไปนะครับก็เป็น สี่ x กำลังสอง x กำลังสองบวก สี่ x กำลังสองได้ ห้า x กำลังสอง ย้ายห้าไปหารนะครับได้ x กำลังสองเท่ากับห้า ไม่ต้องถอดรูทก็ได้นะเนี่ยเรามองข้ามช็อตไปแล้วว่าถ้าพื้นที่แต่ละด้านต้องเป็น x คูณ x ก็คือ x กำลังสองนะครับ และต้องการหาพื้นที่ผิวทั้งหมด ก็จะมีทั้งหมดหกด้านนะครับหกด้านแต่ละด้านพื้นที่เนี่ยเป็นด้านคูณด้านก็คือ x กำลังสอง แล้วก็ x กำลังสองนะครับที่ได้ไปแทน เนี่ยก็เป็นหกคูณห้า มันตอบสามสิบตารางหน่วย